เรามาพูดถึงไอ้เรื่องความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับการภาวนาพุทโธในสมัยพุทธกาลเนี่ยถ้าพุทธพูดถึงว่าในสมัยนี้พุทธภาวนาพุทโธผิดผิดไหม การเราสติอยู่กับพุทโธเนืองๆเนืองๆแล้วมันเกิดความสงบระงับระงับถึงมันจะอยู่ภายนอกก็ตาม มันชั่วไหมนึกถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยนึกถึงพุทโธผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็น นะการที่เราภาวนาพุทโธอยู่ในใจเราสร้างก็เรียกว่าเป็นการปรุงแต่งปรุงแต่งแนวพุทโธ แล้วก็ภาวนาพุทโธจนกระทั่งบันทึกอยู่ในใจเราเป็นสัญญาก็เลยก็สร้างใหม่แล้วก็ไม่ทำชั่วทำดีด้วยใจ ด้วยวาจาของเราถ้าเปล่งวาจาออกมาพุทโธพุทโธพุทโธ ได้ทั้งวาจาแล้วก็มีสติอยู่กับพุทโธก็ได้ถึงใจ ได้ถึงจิต ตัวผู้รู้ มันผิดไหมเนี่ย ไม่ผิดหรอกไม่ทำชั่วทำดี แล้วก็เวลาจะทำใจของเราให้แจ่มใส นะเราก็เบนสติสมัย นะถ้าเราไม่เบนสติมาที่สัมมัญญะเราก็ต้องพยายามภาวนาพุทโธจนกระทั่งได้อารมณ์แล้วจนกระทั่งได้อารมณ์สงบไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งมันปล่อยวางเองจนกระทั่งเข้าถึง ตัวจิตที่เด่นชัดเอง อาจจะถึงระดับ ฌานสี่ แต่คราวนี้ถ้าเราไม่ไปทางนั้นเราภาวนาพุทโธก็ได้แค่ขณิกะสมาธิได้อารมณ์แล้วไม่มีอะไรมาแทรกได้แต่เป็นอารมณ์ปัจจุบัน เราเบนสติใหม่มาที่สัมมัญญะเลยในฐานกายก็ดีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมก็ดีหรือดูใจเต้นก็ดี หรือดูความรู้สึกที่ลมกระทบปลายจมูกก็ดีเราเบนเบนสติสำหรับเป็นผู้ที่เคยเจริญ โลกิยฌานมาก่อนเจริญพุทโธมาก่อนเราเบนมาดูที่ความรู้สึกที่ลมกระทบปลายจมูก แล้วมันได้สมาธิอยู่แล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องหายใจเข้าพุทหายใจเข้าออกออกโธแล้ว เข้าพุทออกโธไม่ต้องแล้ว เราเอาความรู้สึกเราเม่งแล้วพอเราได้ได้พุทโธแล้วเนี่ย เราเบนสติมาที่ความรู้สึกเลยความรู้สึกจะเป็นตัวตัวตัด เพราะว่าการที่เราเบนสติมาที่กายก็คือที่ความที่ลมหายใจ นะมันก็เป็นฐานกายอยู่แล้วจะเบนจากพุทโธเราได้สมาธิมาจากพุทโธเราไปเบนมาที่กายเบนมาที่ลมหายใจเบนมาที่รูจมูก เมื่อมีกายเนี่ยมันลมหายใจเข้าออกมันเสียดสีกันมันก็มีความเย็นความร้อนหรือความแสบดูไปมากๆดูไปเข้าไปก็ได้อารมณ์ แล้วสำหรับพุทโธจนได้อารมณ์แล้วเราแค่น้อมสติมาดูความรู้สึกที่ปลายจมูกหรือถ้ามีใจเต้นถ้ามันละเอียดแล้วเราดูใจเต้นเลยอย่างนั้นจะดีกว่า เราใจเต้นกลางทรวงอกหรือทางซ้ายก็ได้ถ้ามันมีหรือน้ำย่อยออกในกระเพาะเนี่ยถ้ามีความรู้สึก มันจะทำให้เราเนี่ยคล้ายๆมี แข็งกว่าแข็งกว่าภาวนาพุทโธเฉยๆถ้าภาวนาพุทโธเฉยๆถึงได้สมาธิอยู่พระพุทธกับพุทโธภายนอกแล้วบางทีมันไปเห็นนรกสวรรค์ไปโน่นไปนี่มันซึ่งมันอยู่อยู่นอกตัวนอกกาย นอกสติปัฏฐานสี่ มันดันไปอยู่ที่นั่นซะเพราะพุทโธมันเป็นสังขารมันการปรุงแต่ง ถ้าเป็นการปรุงแต่งภายนอกแล้วเดี๋ยวมันก็มาน้อมมันก็มาสั่งสมในสัญญาของเราเป็นส่วนหนึ่งในขันธ์ห้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราควรจะดู เราไม่ควรดูความคิดไม่ควรดูพุทโธแต่ว่าในเมื่อมันทำไปมากๆแล้วเนี่ยเราก็น้อมเอาสมาธิส่วนนั้นเนี่ยมาดูความรู้สึกที่ลงกระทบปลายจมูกก็ได้ทั้งกายและก็ในกาย หรือดูใจเต้นก็เรียกว่ากายในกายเหมือนกันเพราะใจหัวใจเนี่ยมันเป็นส่วนของร่างกายธาตุดินน้ำไฟลม แล้วก็ความรู้สึกเราก็ดูความรู้สึกในขณะที่มันยังมีชีวิตอยู่ยังเต้นอยู่เราก็ดูความรู้สึกที่เกิดจากหัวใจเต้น ดูอย่างนั้นเรื่อยไป พอดูมากก็มันฐานฐานกายเนี่ยมันแข็งแรงแข็งแรงกว่ามันไม่เลี่ยราดไปทางอื่น ก็ได้มาถึงฐานจิตนะถ้าเรายังละกิเลสไม่ได้เนี่ยแทนที่เราจะไปท่องเที่ยวนรกสวรรค์ที่อยู่ภายนอกเราก็ดูมันนรกสวรรค์ภายใน สิ่งใดที่มาประกอบกับจิตเนี่ยพอเราดูความรู้สึกที่ลมกระทบมากหรือเราดูใจเต้นมากๆเนี่ยมันจะจิตมันจะ พอใจบ้างไม่พอใจบ้างโกรธบ้างรักบ้างหลงบ้าง นะมีราคะเกิดขึ้นมาบ้างที่กระทบจิตนั่นเรียกว่าเราตอนนั้นเรากำลัง มีไฟที่มาเผาแล้วไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะ เราพึงเผาผลาญด้วยเจริญสติสัมปชัญญะด้วยศีลด้วยความเป็นปกติอยู่กับแล้วก็มีอารมณ์ที่สงบก็คือสมาธิคือคณิกะสมาธิ แล้วก็เจริญให้รู้ชัดก็คือให้เห็นสติตรงสัมปชัญญะปุ๊บเนี่ย พร้อมเพียงกันปุ๊บมันจะหลุด นะมันจะค่อยๆกัดกร่อนไอ้พวกความทุกข์อันเนี้ยที่เกิดจากราคะโทสะโมหะจนวินาศไป ค่อยๆเป็นค่อยๆไปจนกระทั่งขาดเป็นช่วงๆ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 เป็นตอนเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นไป นะเราก็จะเห็นชัดเจนเลยเราก็เห็นทุกข์เกิดขึ้นทุกข์ตั้งอยู่ทุกข์ดับไปด้วยการ ข้อปฏิบัติของเราก็คือมีสติสัมปชัญญะ อาจจะฐานกายก็ได้ฐานเวทนาก็ได้ฐานจิตก็ได้ฐานธรรมก็ได้ตามที่อธิบายให้ฟังในหลักสติมหาสูตรสติปัฏฐานสูตร เหมือนเราดูให้มันตรง งั้นน้อมนำมันอย่างเงี้ยเราก็ท่องเที่ยวดูสวรรค์ดูนรกอยู่ในใจของเราไว้ชั้นพรหมในใจของเรา ถ้าเราได้ถึงความสงบได้ฌานเรียกว่าเราถึงชั้นพรหมเราก็เจริญสติสัมปชัญญะอย่าให้ไปติด เพราะไปติดเนี่ยอายุ ของพรหมมันอีกนานถ้าสังขารขันธ์ห้าเราดับไปแล้วเนี่ยที่เป็นส่วนหยาบนะมันจะไปสู่ส่วนละเอียดที่ยาวนานมาก เดี๋ยวกลับมาเนี่ยไม่รู้จะทรงจำเรื่องพระพุทธศาสนาได้ไหมถ้าเกิดมาแล้วเนี่ยถ้าอยากมันมาพบพระพุทธศาสนาเนี่ยได้ฟังธรรมท่านผู้รู้แล้วผู้รู้บังเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ในช่วงที่ว่าเป็นพันๆปีเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่ว่าจะมากเท่าไหร่นะมันเหมือนกับ แสงสว่างที่วูบไปในอวกาศเนี่ยวูบแล้วก็หายไปแค่นั้นเอง แต่คนที่มีวาสนานิสัยที่ตามทันเนี่ยเห็นแสงสว่างนั้นพอดีเนี่ย มันจะมีสักสักกี่คนที่มันอยู่บนโลกแล้วมันก็หมุนวนไปตามรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์ ซึ่งทำมาหากินอยู่ในหลงอยู่ในภพมนุษย์เนี่ย มันมีโอกาสมั่งไหมที่จะนั่งดูดาวดูท้องฟ้าแล้วก็เห็นดวงดาวนี่วับ หายไปหรือผีพุ่งใต้เกิดวุบหนึ่งหายไปเนี่ย มันมีไม่กี่คนแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะจะรู้จะเห็นแล้วเราได้เกาะได้รู้ได้ทันเนี่ย พระพุทธศาสนาก็ลักษณะเดียวกันเนี่ยสมมุติว่า ห้าพัน ปีกันสมมุตินะก็ไม่รู้กี่พันปีเลย เป็นการสมมุติแต่ตราบใดที่ผู้เจริญสติปัฏฐานสี่ยังเห็น นะยังฟังคำอธิบายของท่านผู้รู้ผู้รู้บังเกิดขึ้นแล้วแล้วก็ สั่งสอนสืบต่อกันมาเนี่ย จะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอย่างน้อยก็มันตกแล้วมันอยู่ในหลักการใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะ นะก็ให้มันอยู่ในหลักการจากครูบาอาจารย์บ้างตำราบ้างแล้วนำน้อมนำเอามาปฏิบัตินะ ได้ฟังธรรมท่านผู้รู้แล้วก็ได้ปฏิบัติตามได้รู้ธรรมเห็นธรรมโอ้ยประเสริฐสุด เป็นผู้โชคดีมากเลยสำหรับผู้ได้เห็นผีพุ่งใต้หรือว่าเห็นแสงสว่างวับหนึ่งก็คือ เรามาเห็นเรามาปฏิบัติเรามาดื่มด่ำในรสของพระธรรมมานี่ด้วยการปฏิบัติธรรมน้อมเข้ามาในตน ให้เจริญสติสัมปชัญญะทำลายก็คือการยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ทั้งห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรือรูปนามหรือกายกับใจนั่นเอง ทำให้มันทำลายไม่ให้เห็นว่าเป็นตัวของเรา กายเราเวทนาเราจิตเราธรรมเราเนี่ยตัดคำว่า อุปทานตัวนี้ให้ได้ก็แล้วละอุปทานขันธ์ทั้งห้าตัดอุปทานขันธ์ทั้งห้า หรือกำจัดนิวรณ์ห้าไปเรื่อยๆในฐานธรรมในธรรม จากหยาบไปสู่ละเอียด แล้วไปเรื่อยๆนะมันก็มีอยู่แค่นี้แหละหลักเกณฑ์ เพราะนั้นผู้ที่ไม่ได้เจริญพุทโธไม่ได้ภาวนาละโชระนังเนี่ยเราก็สามารถ ทำยังไงขอทำให้เราจิตเราสงบเพราะว่าความแต่เรานึกสุขอื่นเหนือความสงบไม่มี หลังจากเคร่งเครียดจากการงานมาแล้วเนี่ยที่ปล่อยสติไปตามรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสเนี่ย เราจะดึงกลับมายังไงให้มามีตนเป็นที่เกาะที่พึ่งก็ต้องน้อมสติเข้ามาในตนในกายเวทนาจิตธรรมเนี่ย น้อมเข้ามา